หากผู้ใดเคยมีส่วนร่วม ลงมือลงแรง ช่วยการซ่อมสะพาน ข้ามคลอง หรือทางสัญจรไปมาต่างๆ ได้แก่ ทางสาธารณะโดยมิหวังค่าตอบแทนใดๆ หรือเคยช่วยบริจาคเงินทองสร้างสะพาน หรือถนนหนทางต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์แก่หมู่คนส่วนมากและชุมชนใดชุมชนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นลงแรงลงใจลงเงินก็ตาม ในชาตินี้ผู้นั้นจึงมียานพาหนะเอาไว้ใช้อย่างสะดวกสบาย เช่นมอเตอร์ไซค์รถยนต์หรือว่าเรือ หรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบาย ไม่ได้กังวลเรื่องการเดินทาง ก็แสดงว่าคนผู้นั้นเคยสร้างสะพาน เคยซ่อมสะพาน ไม่ว่าจะเป็นสะพานทางสัญจรเอาไว้มากมาย ชาตินี้ จึงมียนญาติยนพาหนะ หรือของไว้ใช้สะดวกสบาย ขอบคุณที่รับชมครับ